วางหมูยอฝั่งนู้นเลยครับ ครับผมครับผมฟังหน่อย
กับข้าวอร่อย อืม
จานถ่ายทอดสดเหรอ
ถ่ายหน้าด้วย เดี๋ยวหาว่าถ่ายกับข้าว เป็นไงแม็กอร่อยไหมแม็ก แม็กแม็ก เป็นไงกับข้าววันนี้เป็นไงครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
จะถามว่าอร่อยไม่อร่อย
น้ำน้อยน้ำน้อย
เห <laughs> รอโอเค
ได้น้ำน้อยมาก คนตักหน้าเหมือนอีบัวเลย
แหมมีบายบายด้วยนะ เจ๊ใบเป็นไงเจ๊ใบหลับสบายดีไหม ดีเหรอ เออ
เมื่อคืนเมื่อคืนเขาเล่าเรื่องผีค่ะ
เหรอ
เก้าโมงสิบนาทีนะครับเก้าโมงสิบนาทีนะครับเราจะไปที่ลานธรรมนะครับ
นั่นแหละเนี่ยปากเปิกเนี่ยมันดีนะถ่ายตอนเนี้ยกำลังอ้ำ อืมเนี่ยอ้ำ
แต่ไม่ชอบลิง ลิงช้างม้าก็เอามาฝึก ลิงยังเล่นละครลิงได้ ค่าตัวแพงด้วย ได้กินอาหารดีๆด้วย ถ้าคนเราขาดการฝึก อย่านึกดีว่า เราเป็นตัวเองอย่างดี อาจจะแทบไม่เหลือค่าอะไรเลยก็ได้ อย่างใดก็ไร้ค่า ถ้าไม่นำมาฝึก จะเข้าวัดกี่วันก็ไม่เสียหาย ถ้าเข้าหลายวันจะไม่ฝึก แต่เราเข้าวันสองวันเราฝึกเต็มที่ มันจะดีคนกว่าคนที่อยู่ในวัดร้อยวันจะไม่ฝึก ขอให้ ยินดีที่จะฝึกเต็มใจที่จะฝึกแข็งใจที่จะฝึก ตั้งใจที่จะฝึก เราเข้าใจ ว่าฝึกแล้วผลมันตามมา คือให้มีสันดานน้อมเอียงไปสู่ความสงบ เอาละ เรียน ต่อไปนี้หลวงพ่อจะ ให้ดูเรื่องแปลกๆนานๆจะเกิดแบบนี้สักที ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ท่านบริการ
เธอก็คงไม่เคยเจอ
ด้านคนทุกท่านครับนิสิตฝึกประสบการณ์ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือคือพวกเราครับ นะ ในช่วงระยะเวลา นะครับสามวัน กับอีกสองคืน นะมันมันมันเป็นช่วงเวลาที่ นะครับ ถ้าจะพูดว่า เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดของชีวิตก็ได้ นะครับ จากประสบการณ์ที่ อยู่กับ นักเรียน เดินทางทำนักเรียน
อย่าให้ไปพูดกับแม่ว่า แม่ หนูท้องแล้ว หนูมีท้องแล้ว ถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ระวังตัวเลย ตกเป็นทาสความรักความใคร่ร้ายกว่าตกท่อไหม ไปคิดถึงแต่เขาไม่คิดถึงตัวเราเอง ไปรู้สึกแต่ห่วงใยเขา เพราะฉะนั้นระวังจะเรียนไม่จบแล้วเกิดไปบอกแม่ว่า หนูมีท้องแล้ว ไม่ได้ นักเรียนชายก็เหมือนกัน ระวัง อย่าก่อคดี ให้สร้างบารมีมือเนี่ยก็มีไว้สร้างสรรค์ไม่ใช่มีไว้ล้างผลาญ ที่ยกพวกตีกันต่อยกันแย่ นักเรียน เธอเห็นว่าคำสอนทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านอุปมาดังต่อไปนี้นะจบด้วยคำสั้นๆรอยเท้าสัตว์บกช้างเป็นรอยเท้าใหญ่ที่สุด สัตว์อื่นเหยียบลงไปในรอยเท้าช้างได้หมดทั้งสิ้น คำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้า ความไม่ประมาทยิ่งใหญ่ที่สุด รอยเท้าช้างเหยียบในเท้าเท้าสัตว์อื่นเหยียบเท้าช้างได้ทุกชนิด คำสอนทุกชนิดใส่ลงในความไม่ ประมาทติดเหล้าติดยา ติดการพนันติดบอลอะไรต่างๆสุดท้าย ขอให้อำนาจการมาอบรม ด้วยความหวังดีของครู ด้วยความมีเมตตาของพระ ด้วยความรักดีของพวกเธอ ด้วยความใฝ่รู้ใฝ่ดี ขอให้ได้กลับไปเป็นศาสนิกของดีที่ดีของศาสนา อยู่ในศีลในธรรม จนศีลธรรมครูช่วยกันปกป้องคุ้มครองพวกเธอทั้งหลาย ให้พ้นจากคดีทุกเรื่อง มีแต่เรื่องของบารมี เรื่องคดีไม่เกิด ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกๆคนเชิญ
ครับตรงนี้นิดนึงนะครับพอดีว่ามีน้องเด็ก
ข้างหลังจะได้เห็น
กราบนมัสการนะคะพระธรรมนิเทศนะคะหรือพระเจ้าคุณพระพยอมของลูกๆทั้งหลาย วันนี้ถือว่านะคะ พระคุณเจ้าได้มีความเมตตาและกรุณาต่อ ลูกๆมักกะสันพิทยาและลูกๆศรีอยุธยาทุกคน พระคุณเจ้ามีภารกิจที่จะต้องไปปฏิบัตินอกสถานที่ แต่ก็เป็นห่วงเป็นใย และก็อยู่กับพวกเรามาตลอดสามวันสามคืน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขอบคุณพระธรรม ที่มีอยู่ในหลวงพ่อครับผม อัญชลี ว่าไปเลยลูก ตั้งใจนะครับสุดท้ายแล้ว อ่ะตอนนี้เข้าแถวทางด้านไปทางซ้ายนะครับ คณะครูและนักเรียนจะถ่ายรูปกับพระเดชพระคุณท่านเก็บไว้เป็นที่
อาจารย์เฮ้ยคันนู้นก็ได้โอ้ยินดีต้อนรับ เอา